ซิงเกิลใหม่ฮักปลงค่ะ ก็เป็นซิงเกิลที่ธัญญาได้มาร้องหมอลำแบบเต็มตัว
เออ
ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบมีหมอลำแจมในเพลงบ้าง หรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงช้า
จ้ะ
นี่ก็จะเป็นแนวจังหวะสนุกสนุกแล้วก็เป็นหมอลำแบบม่วนๆเลย แล้วก็เนื้อหาเพลงจะเป็นเกี่ยวกับว่าเราแบบ
เออ move on เออ
ปลงใช่ปลงกับความรักที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เออ
จะเป็น feel แบบสนุกสนาน
กลับมาเต้นในรอบแบบหลายเดือนหลายปีเลย
อืม หลายปี
โอ้ ถ้าแบบนับจากซิงเกิลก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปตายโลดประมาณปี 61
โอ
ใช่ค่ะ ก็กลับมาเต้นแล้วก็กลับมาแบบทำเพลงเร็วในรอบ
้ 6 ปี
6ปี
เออจริงๆมันเป็นแนวแบบว่าเซิงๆหมอลำด้วยเป็นการลองของเราครั้งแรกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ คือหนูอะแม่เป็นหมอลำอยู่แล้ว แล้วเราก็คือร้องหมอลำได้
เออ
แต่ว่าไม่มีความมั่นใจว่าแบบเออเราจะร้องเหมือนหรือเปล่า
เออ
แต่พอหลังๆมาเราได้ไปเล่นคอนเสิร์ตหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ร้องหมอลำเยอะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออน่าจะมีสักซิงเกิลที่ทำเป็นหมอลำบ้าง
เออ
เตรียมงานนานไหมคะกับซิงเกิลนี้
น่าจะประมาณตั้งแต่เดือนตุลาค่ะไม่ว่าจะเป็นหาเพลง
อืม
แก้เพลง แก้ดนตรี แล้วก็มาตอนท้ายก็คือแบบแก้ MV ใช่หลายสิ่งมาก
เออ ที่จริงเพลงนี้คือเปิดมาเหมือนธัญญาหลอกคนฟังก่อนด้วยด้วยความแบบช้าๆซึ้งๆเศร้าๆก่อน
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเปิดมาแบบเป็นเพลงช้า
เออ
คนก็จะแบบงงว่า เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เพลงเศร้าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอแบบพอเข้าท่อนเพลงเร็วปุ๊บก็คือม่วนเลย
เออ เออ
เราคาดหวังกับเพลงเนี้ยมากน้อยแค่ไหน
จริงๆ หลังๆ มาหนูทำเพลงเนี่ย หนูคิดแค่ว่าเราทำให้เต็มที่ในทุกๆเพลงค่ะ แล้วก็ผลออกมายังไงก็ไม่เป็นไร ใช่แต่ถามว่าคาดหวังไหมก็อยากให้แบบพี่ๆหมอลำหรือว่าคณะต่างๆ
อืม
ได้แบบเอาไปเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ใช่
เออ
เล่นได้ค่ะ ก็ไม่ได้แบบมีค่าลิขสิทธิ์ใดๆ คือสามารถแบบว่า
อ๋อ
เล่นได้เลย
ได้เลยวันนี้ปล่อยวันแรก
ใช่
เออ
ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ปล่อย MV วันแรก
ปล่อย MV วันแรกค่ะ เมื่อประมาณ 10โมงเช้า
อย่าง MV ก็คือเดินทางไปที่นู่นเลยไปถ่ายทำที่อุดรธานีเลย
อืม
ถ่ายทำที่อุดรธานีคือด้วยความที่พอเป็นเพลงหมอลำปุ๊บหนูก็เลยแบบเหมือนอยากอิงสถานที่ที่แบบคนกำลังแบบท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ท่องเที่ยวฮะ
แล้วก็พอดีที่ตรงนั้นเราได้ไปไหว้แล้วเรารู้สึกว่าเออยังไม่ได้มีศิลปินคนไหนไปทำเพลงอยู่ตรงนั้นไปถ่ายทำตรงนั้น แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอาสถานที่ตรงนี้เป็นการเล่าเรื่องดีกว่า ว่าแบบเออเราเคยไปกับผู้ชายคนนี้แล้วก็แบบมาอกหักตรงนี้
ฮะ เออ
วันนี้กลับมาแบบคนเดียวด้วยความแข็งแกร่งใช่
เออ เออ story ในเรื่องไม่ใช่ชีวิตจริงเราใช่ไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> เออ
พอ พอค่ะพอไปที่วัดตรงนั้นมีขอพรหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
จ้ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็
ที่เขาต้องการนี่แหละ
ไทยรัฐเขาจะขอหวย
เขาหวย หน่อยอะไรหน่อยเอ
มีขอพรเรื่องการร้องเพลงยังไง
เออ
อ
บ้างไหมคะย่า
ก็ ขอพรเกี่ยวกับเพลงเลยค่ะ ก็บอกท่านว่าเราจะมาถ่ายทำที่นี่นะ
เออ
ขอให้เพลงนี้แบบปังๆ
อืม
แล้วก็ให้คนได้แบบรู้จักสถานที่เยอะขึ้น เป็นการเปิดเมืองจริงๆ ตรงนั้นน่ะเป็นเมืองเก่าค่ะ เป็นเมืองเก่าที่เพิ่งขุด
เออ
พบเจอใช่
เออเออ อ๋อมันมีความรู้สึกอะไรพิเศษไหมย่า
บอกท่านไว้ ที่วัดป่าหนองกา
ตอนทำ
กับที่นี่
เออ
ตอนที่เราเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเราเป็นคนแบบศรัทธาเรื่องปู่กับย่าพญานาคอยู่แล้ว
เออ
ก็เลยที่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับปู่ย่าพญานาคด้วยค่ะ ก็เลยเอาตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุดรธานีด้วย
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวที่ข้ามมา ใช่
แต่ว่าระหว่างถ่ายทำก็คือราบรื่นใช่ไหมย่าเพราะขอปู่ขอย่าไปแล้ว
ราบรื่นมากค่ะ
อื
มีปาฏิหาริย์
เออ
ม
อะไรที่เราสัมผัสได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
มีปาฏิหาริย์อะไรที่เราสัมผัสได้ไหม
ปาฏิหาริย์
ยังไม่มีค่ะ แต่ว่า
เออ
คือตอนนั้นเนาะคือหนูก็ด้วยความที่แบบเรามีน้องด้วย แล้วก็แพ้ทุกวันเลยช่วงนั้น
อ่า อืม
แต่พอวันที่ไปถ่าย MV อ่ะก็คือสบายมากไม่แพ้เลย
อืม ตอนถ่าย MV เนี่ยเห็นบอกว่าย่าก็คือท้องแค่2 เดือนเองตอนนั้นตอนแรกตัดสินใจว่าจะถือเคสไม่บอกใคร
ใช่ค่ะ ใช่ก็ตอนนั้นท้อง2
เออ
เดือนเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังอยากทำอะไรให้มันแบบปกติอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ยังไหวอยู่ก็เลยตัดสินใจถ่ายเลย
แล้วตอนหลังทำไมถึงยอมบอกคะย่าว่าเออหนูท้องแล้วนะอะไรเงี้ย
ครบ ครบ 3 เดือนแล้วค่ะ เป็นการถือเคล็ดที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นทางอีสานหรือว่าคนไทยทั่วไปบางคนก็ถือเหมือนกัน
เออ อ่า
ก็คือ
เออ
รอให้น้องแบบแข็งแรงก่อน
เออ
ใช่
แสดงว่าเพลงนี้มันมาก่อนใช่ไหมมา
มาก่อน
มาก่อน
ก่อน
ตอนเต้นเพลงนี้คือ2 เดือนนะ
ค่ะ แล้วก็ ใช่ plan MV ก็ออกแล้ว แล้วก็มารู้ว่ามีน้อง
ต้องปรับเยอะไหมย่าตอนถ่ายอะไร
เออ
เอ่ไม่ได้ปรับค่ะไม่ได้ปรับก็คือไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเต้นอะไรเงี้ยก็คือรู้แล้วว่ามี
เงี้ย
อืม
น้องก็บอก choreograph ว่าให้ safe ลงในเรื่องของการกระโดดอะไรเงี้ยใช่
เออ เออ
ส้นสูงเราก็ยังใส่อยู่นะ
ได
อัน้นี้คนก็บอกมาอยู่ว่าเออให้หยุดใส่ส้นสูงว่าเดี๋ยวขอวันนี้วันเดียวค่ะ <laughs> แต่ว่า
พอสวยก่อน
ใช่แต่ว่าเวลาขึ้นคอนเสิร์ตหลังๆมาก็คือเปลี่ยนรองเท้าแล้ว เพราะว่าพอขึ้นปุ๊บแล้วคนก็บอกว่าน้องย่าเปลี่ยนรองเท้าหนูก็โอเคไปเปลี่ยนรองเท้าให้ตามใจแฟนคลับแล้วก็เพื่อสุขภาพตัวเองด้วย
อ่า เออ เออ แต่ว่าในเพลงอ่ะตอนนั้นคือหนูท้อง2 เดือนแต่ก็เต้นสะบัดใส่เต็มมากเลยนะธัญญาใน
ค่ะ
MV
ใช่ก็มันพอบอกว่าให้เบาๆแล้วท่าเต้นมันต้องสะบัดอ่ะมันก็เบาไม่ได้
เออ เออ
แล้วเรากังวลไหมคะตอนเต้นเพราะ
คือหนูอะใช้วิธีการแบบเหมือนมั่นใจว่าตัวเองแข็งแรงแล้วก็มั่นใจว่าน้องก็แข็งแรงก่อนก่อนถ่ายก็อุลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เหมือนบอกเขาว่าทำงานกันนะล
อ่า เออ เอูอทำกับแม่นะ
กใช่ใช่เดี๋ยวแม่พาเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาโลเขาไม่เออ
ปรึกษาแล้วค่ะก็คุณหมอก็บอกว่าให้แบบ save ตัวเองให้มากที่สุด
ไม่แล้วทางอารมณ์เขายอมเหรอ
เออ อาโลเขายอมไหม
เขาเขาก็ต้องตามใจหนู
หรอ คือเขาแต่เขาก็มีเป็นห่วงมีเตือนหรืออะไรอย่างงี้ไหมว่าเอ้ยระวังนะโชคดีหรืออวยพรอะไรอย่างงี้ไหมลูก
ใช่ มีเป็นห่วงค่ะว่าแบบให้
เออ
save ตัวเองเยอะๆอย่าแบบสะบัดเยอะอะไรอย่างงี้
เออ
มีลืมตัวบ้างไหมมีลืมตัวบ้างไหม
มีค่ะมันจะมีแบบเหมือนท่าแบบสะบัดตูดแบบเซิ้งๆหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มีบ้างแต่ว่าก็พยายามอยู่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่าคือหนูก็ได้แบบได้
เออ ยกสะโพกเออ เออ
save ตัวเองแบบดีพอสมควร
เออซึ่งหลังจากถ่ายทำอะไรเสร็จหนูก็ไปพบคุณหมอตามนัดอะไรก็ปกติ
เออ
ใช่พอไปพบคุณหมอหลังจากที่ถ่าย MV เสร็จน้องก็แบบยืดแขนยืดขาให้ดูเลยใช่
เต้นเลย เต้น challenge คุณแม่ได้แล้ว
ใช่ คือชัดมากว่าเขาดิ้นค่ะ
เออ
ณตอนนี้กี่เดือนแล้วอะไรยังไงอัปเดตหน่อยครับพี่ย่า
ตอนนี้ 14สัปดาห์ประมาณ3เดือนกับอีก 2อาทิตย์ใช่
เดินกว่า เออ
เราต้องปรับอะไร
ทราบเพศอีกวันที่6มีนานี้ทราบเพศค่ะ
ไหม
ลุ้นมากค่ะคนรอบข้างก็คือลุ้นกันหมดเลย
ย่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้แต่ว่าใจก็อยากได้ผู้หญิง
อ่าและอาโล่ล่ะ
อ๋อ
อาโลก็อยากได้ผู้หญิงค่ะแต่เขาก็ทายว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
อ๋อ เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเชื่อเซนส์เขาแล้วเขาก็
อ๋อ
มันมีความเชื่อว่าถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายแล้วจะออกมาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยดักไว้ก่อน
ใช่ ใช่
เออจริงๆแล้วคือพอที่หนูวางแผนไว้เนี่ยพอทราบท้องแล้วหนูเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองแค่ไหนคะ
อืม
หรือมี plan ชีวิตอะไรไหมที่
อืม
อืม
เปลี่ยนไปที่ต้องเปลี่ยนเพื่อน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยค่ะก็คือถามทางค่ายว่าคอนเสิร์ตอีเวนต์ของค่ายที่ plan ไว้จนถึงสิ้นปีอย่างเงี้ยหนูขึ้นได้ไหมจริงๆเราเตรียมใจไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องซิงเกิลก็คือพอรู้ปุ๊บก็คิดแล้วแหละว่าเอออาจจะไม่ได้ทำเพลงเสร็จแล้วแต่อาจจะไม่ได้ถ่าย MV หรืออาจจะยุติไว้ก่อนแต่ว่าเนี้ยคือทางค่ายบอกยุติทำไมแบบไม่ได้มีในความคิดเลยอะไรเงี้ยเขายินดีด้วยกันหมดอะค่ะก็หนูต้องขอบคุณทางอาสยามด้วยที่แบบว่าช่วย support หนูแบบหลายๆอย่าง
อืม
วางแผนต่างๆแล้วก็ ในเรื่องของคอนเสิร์ตก็ยังรับได้อยู่แล้วก็ที่รับค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังไปได้จนถึงแบบ7เดือนเลย
อืม เออเห็นบอกว่ารับงานยาว
ใช่ก็มีการ
สองเดือนท้าย
ดีไซน์กับสไตลิสต์ไว้ค่ะว่าการแต่งตัวในตอนที่ท้องใหญ่เราจะแบบแฟชั่น
อืม
แบบไหน
ไหน
เออจริงๆไหมว่าจะมีโปรเจกต์ตอนใกล้คลอดอีก
ใช่ คิดว่าจะมีค่ะ
โอ้โห
ใช่ตอนที่แบบท้องใหญ่ก็จะมีทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างนี้เรื่อย
อ่า
อ่ะพี่ยาย้อนกลับไปวินาทีที่แบบตัวเองทราบว่าตัวเองเป็นคุณแม่
อืม
ๆค่ะ
หน่อย ตอนนั้นเห็นว่าน้ำตาตื้นน้ำตาไหลเลยเป็นยังไง
เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราแค่อยากจะเหมือนหยุดคุมเพื่อที่จะแบบบำรุงมดลูกคือก็อยากมีแล้วแหละทีนี้พอหยุดเดือนเดียวแล้วน้องก็มาเลย
บ้าง อ่า โอ้
โอ้
ก็คือเหมือนจริงๆเราคิดว่าน่าจะสักปลายปีหรือปีหน้าก็น่าจะมีน่าจะพร้อมพอแบบน้องมาก่อนเราก็รู้สึกโอ้โหมาเร็วมากแล้วก็น่าจะอยากมาปีมังกรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ อาจารย์คนนี้ดี
ก็ ใช่ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะ
อาโลนี่เขาไม่เฮเลยเหรอว่าแบบโอ้โห
เขาอยากได้ตั้งแต่แรกแล้วคือเขาเป็นคนแบบขอร้องให้หนูว่าให้หนูหยุดได้ไหมให้หนูแบบว่าไม่ได้หมายถึงหยุดทำงานนะคือหมายความว่าหยุดคุมได้ไหมใช่
เออ เออ คุมเออ เขานี่เหมือนแบบว่า
ใช่ค่ะก็ทุกคนก็ยินดีหมดเลยคือแม่ก็อยากได้หลานแม่บอกว่าไม่ได้รอแบบลมๆแรงๆแล้ว <laughs> ใช่
เขายืดอกไหมอาโลเขายืดอกไหมย่าแบบอืม
อะไรนะคะ
มีอะไรไหมคะ
ฝัน
เออฝันละ
ฝันเห็นแบบ ฝันเห็นพระฝันเห็นพระธุดงค์เหมือนเข้าไปในป่าแล้วก็มีพระเยอะมาก
อ๋อ นี่แหละ
อืม
อืมจริงๆอาโลเขายืดอกไปบอกอืมปล่อยปุ๊บเชื้อพ่อแรง
ใช่ก็เขาก็ภูมิใจ
<laughs>
พูดถึงงานมั่นที่ผ่านมาหน่อย
อ่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เกิดขึ้นปกติอยู่ในแผนอยู่แล้วหรือว่าพอรู้ว่ามีน้องก็เลยต้องมั่นแล้วแหละต้อง
จริงๆอ่ะเราก็มี plan อยู่แล้วว่าไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแต่พอมีน้องมาแล้วเนี่ยก็เลยอยากทำให้ถูกต้องแล้วก็อยากแบบว่าเหมือนขอขมาผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบจัดงานมั่นขึ้นมาแบบกระทันหันนิดนึง
อืม อืม อ๋อ อ๋อก็คือเป็นงานภายในเลยใช่ไหมฮะย่า
แสดงว่าจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะก็จริงๆหนูต้องแบบขอโทษแบบผู้ใหญ่หลายๆท่านมากๆที่หนูไม่ได้เชิญแล้วก็
อืม
มีหลายคนที่สำคัญกับชีวิตเราแล้วเราไม่ได้แบบไม่ได้ทักไปบอกอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
รองานแต่ง
อ่า
รองานแต่งก็จะเชิญให้ครบทุกคนแน่นอน
แสดงว่าจริงๆแล้ว
แล้วแผนแต่ง
งานแต่งเนี่ย plan ไว้ว่าน่าจะให้น้องคลอดก่อนแล้วก็อยากจัดเป็นงานเดียวกันกับงานผูกแขนน้องเลยรับขวัญน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบรวมทุกคนได้แบบเห็นหน้าน้องด้วย
อืม อ๋อ เออ แล้วลูกจะอยู่ในงานแต่งเราด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
ทางคุณปู่คุณย่าเตรียมของรับขวัญไว้หรือยัง
ก็เตรียมมีเตรียมแล้วบ้างค่ะทางนู้นก็เห่ออยู่
เออ
ตอนนี้ยังมีอาการแพ้มีอาการอะไรอยู่ไหมคะ
เริ่มดีขึ้นค่ะแต่ว่าช่วงแรกๆคือหนักเลยกินอะไรไปก็จะแบบคลื่นไส้อย่างเงี้ยตลอด
มีเหม็นหน้าสามียัง <laughs> มีไหม
มีแบบหงุดหงิดช่วงแรกๆที่ยังไม่รู้ใช่ค่ะหงุดหงิดแบบเหมือนไม่อยากให้เขาอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ย
เออเราได้ข้ามตัวเขายัง
ยัง
ถึงอย่างจะข้ามไหม
<laughs> แต่เขาก็มีแบบผื่นขึ้นหน้าแล้วก็มีแบบ
แพ้แทนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูก็ไม่เข้าใจว่าแพ้แทนเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนเขากินอะไรที่อยากกินดึกๆก็คือออกไปนั่งกินคนเดียวอย่างนี้ก็มีคืออยากกินมากใช่
อ๋อ เออ
อย่างตอนนี้เราเตรียมตัวการเป็นคุณแม่ยังไงบ้างแบบการเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะพี่ย่า
การเลี้ยงลูกเหรอคะอ๋อ
ศึกษาไว้
ศึกษาไหม
ก็ดูใน TikTok เยอะค่ะก็ดู ใช่
เออ
คือใน TikTok
เออ
เป็นศูนย์รวม
เออ
เป็นศูนย์รวม
แหล่งการเรียนรู้เออ
ใช่ค่ะ ก็ จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นทั้งมีตั้งแต่พระเลยนะคะ ที่มาแบบไลฟ์เกี่ยวกับแบบ
เออเออ
ข้อธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าคำสอน
มีคุณหมอ
อ่า
ที่มาไลฟ์อธิบายต่างๆ หรือว่ามาแบบอัดคลิปลงเงี้ยเราก็ไปตามคุณหมอสูตินรีเวชใช่ก็เก็บข้อมูลหลายๆอย่าง
อืมอืม เก็บข้อมูลไว้เออ เออมีความกังวลไหมธัญญาเพราะวันหนึ่งเราเป็นแบบสาวน้อยแล้ววันหนึ่งอุ้ยฉันต้องรับบทบาทเป็น
ก็ดู
แบบเป็นคุณแม
คุณแม่แล้วว่าเออ
่
ถามว่ากังวลไหมแรกๆค่ะ
อืม
แรกๆที่รู้คือกังวลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงไม่รู้ว่าชีวิตจากเนี้ยจะแบบเปลี่ยนไปยังไงแต่สุดท้ายแล้วพอเรื่อยๆมาหนูก็เริ่มปรับตัวว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ทุกอย่างมันก็มีทางออกหมดแล้วชีวิตเราอ่ะเจออะไรมาแบบหนักมากๆแล้วครั้งนี้อาจจะเป็นแบบความสุขครั้งใหม่ที่เราอยากมีอ่ะเรารู้สึกว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้สมบูรณ์ครอบครัวทางอาโลเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เราก็เลยแบบอยากสร้างขึ้นมาใหม่ให้มันสมบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าเขาจะมาเติมเต็มความสุขในชีวิตเราแล้วขนาดเราตัวคนเดียวอ่ะเราก็ยังแบบดิ้นรนจนสุดๆแล้วพอเรามีลูกขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ตัวเองตายอ่ะ
อืม เออ อืม
อืม
ใช่
อืม
เห็นว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลทั้งอโล่แล้วก็น้องให้ดีที่สุดเลย
อืม
ค่ะก็เป็นน่า เป็นสัญชาตญาณของแม่แหละที่ตั้งแต่ได้ยินเสียงหัวใจตั้งแต่เขาดิ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแต่วิธีการเลี้ยงหรือการดูแลเนี่ยก็แล้วแต่บุคคลไป
กับคุณแม่ย่าเองให้แบบพูดย่าได้คุยกับคุณแม่ไหม
แม่เนี่ยแม่จะเลี้ยงเอง <laughs> ใช่
อ๋อเหรอ
แม่คืออยากเลี้ยงมากแล้วก็รอมากเวลาไปอุลตราซาวด์เขาก็จะนั่งดูวิดีโอตลอดทั้งวันเลย
เออ
บางคนตั้งชื่อรอแล้วนะของเรามีบ้างไหมคุยกัน
เราก็คุยกันกับอาโล่เลยว่าแบบ
เออในใจ
มีค่ะแต่ว่าก็รอติดตามใน
จะตั้งชื่อเรา
TikTok ว่าเราจะลงคลิปเรื่อยๆโอ้คอนเทนต์รัวๆค่ะ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่พอรู้ปุ๊บก็ถ่ายคลิปต่างๆเก็บไว้เพื่อที่
เออ มีคอนเทนต์ในนั้นเกี่ยวกับลูก เออ อืม
พอครบ3เดือนปุ๊บเนี่ยเราก็ลงคลิปรัวเลย
อ๋อ
อืม
ย้อนถึงดราม่าบ้างตั้งแต่
ค่ะ
ยังไม่ได้ออกมาเปิดว่าท้องจนออกมาเปิดว่าท้องแล้วก็เจอดราม่าตลอด
ค่ะจริงๆไม่ได้มีหนูรู้สึกว่าไม่มีนะก็คือสำหรับคนทั่วไปก็จะแสดงความยินดีกันแทบจะทั้งหมดอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆแบบ
ค่ะ
แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอเราเปิดออกมาปุ๊บทุกคนก็แบบยินดีด้วย
อืม
ด้วย บางคนที่บอกว่าท้องก่อนแต่งแล้วราคาถูกงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แสดงว่าเราเห็น
อ๋อมันก็ว่อนอยู่ใช่
เออ
คืออันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ว่าหนูก็ได้เนาะเพราะเขาก็ไม่ได้ว่าหนู
ฮะ เออ
แต่ว่ามันก็ถูกหนูเพราะว่าหนูท้องพอดี
เออ เออ
แล้วก็ถูกคุณแม่หลายๆคนที่แบบท้องก่อนแต่งก็หลายๆคนเลยสมัยนี้แบบหนูว่ามันปี
อืมอืม
2024 แล้วอะแล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งจับผิดหรือว่ามานั่งตีค่าราคากันอยู่แล้วว่าถูกหรือแพงคุณแม่ที่แบบ
อืม อืม
ท้องก่อนแต่งหลายๆคนเขารวยเป็นพันล้านร้อยล้านก็มี
อ่า
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าครอบครัวจะสูงส่งหรือว่าครอบครัวจะรวยมากแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาตีค่าราคาใครว่าราคาถูกหรือราคาแพง
อืม
กับหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขาเกาะกระแสเราไม่หยุดนี่รู้สึกยังไงบ้างพี่ย่า
เออนี่ล่ะ
เข้าเลยเข้าเลย
ตรงนี้หนูก็ไม่ได้มองว่าเกาะหรือไม่เกาะอะไรค่ะก็แล้วแต่ว่าใครจะทำตัวยังไงสังคมก็มองออกทุกคนก็มองออก
อืม อืม
แต่
ใช่
อยากทำอะไรให้เขาหยุด
ผู้หญิงเขาทราบใช่ไหม
อยากทำอะไรสักอย่างให้เขาหยุดไหมคะ
อืม แล้วเขาบอกเอ้ยธัญญาไม่ฟ้องไปเลยเหรอหรืออะไรยังไงดีใช้กฎหมายจัดการ
หนูว่าเปลืองค่าทนายเฉย
อืม
มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับถ้าเขาไม่หยุดอย่างเงี้ย
อืม
ทำไงก็ไม่หยุดก็ต้องปล่อยค่ะถ้ามีความสุขที่จะทำก็
เออ
หนูก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเขาเราก็สาธุบุญด้วย
เออให้เขาคิดเองได้พอ
งงอย่างที่เราออกมาโพสต์ว่าเรื่องข่าวท้องนี้แล้วก็บอกว่าอย่าขึ้นรูปคู่กับเขาอายคนเลย
อ๋อ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆค่ะแล้วพอ เราไปแปะรูปคู่กับคนที่ไลฟ์สดแบบ
อืม
พูดแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากแบบไม่อยากแปะรูปคู่ไม่อยากให้พี่ๆสื่อไปแปะรูป
อ่า
มันรู้สึกอายคนที่มันเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆแล้วไม่จบสักทีแล้วคนน่ะก็จะคอมเมนต์ว่าแบบ
เออ
แซะกันไปแซะกันมาซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าหนูอ่ะไม่ได้พูดอะไรเลยหนูอยู่ในพื้นที่ของหนูตลอด
อืม
แล้วพอมันเป็นข่าวคู่กันบ่อยๆคนก็หาว่าทะเลาะกันเพราะผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะมันอายคนมากๆ
เออ
หนูสงสัยไหมว่าเขาเป็นอะไร
เออ
เออเขาเป็นอะไรไม่จบกับเราสักที
ทำไมเขาไม่อะไรเขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ หนูมุกออนมีครอบครัวมีอะไรใหม่ไปแล้ว
หนูก็สงสัยเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าหนูก็ต้องปล่อยผ่านใช่
เออ เออ
จะมีนัดเคลียร์ไหมจะได้จบจบเขาบอกเขาเป็นอะไรกับฉัน
ไม่มีประโยชน์ค่ะใช่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเคลียร์อะไรทุกวันนี้คือมันเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วเนาะหนูก็ชินค่ะ
อืม อืม อืม
พูดได้ไม่เป็นไร
ปรับตัวได้แล้ว
เออมัน รู้สึกว่าไม่อยากไปเสียเวลากับตรงนั้น
อยากฝากอะไรถึงเขาไหมถ้าเขาดูอยู่
ใช่
หนึ่งคำก็ได้ฝากก็เลย
ไม่ ไม่ คือ อยากฝากอะไรถึงเขาใช่ไหมทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลงหรือว่าอะไรตอนนี้ ให้ย้อนกลับไปดูการกระทำตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรไว้ทำไมคนถึงไม่ชอบไม่ใช่มาโทษแต่
เออ
FC หนูว่า FC หนูไปเม้นแซะ
อืม
ทำไมเขาถึงแซะจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองใช่
เออ
หนูกลัวไหมว่าเขาดูไลน์นี้หรือแล้วอาจจะยังไม่จบต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แน่นอนค่ะหนูชินแล้วค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราต้องมีอะไรต่อแน่นอนเนาะ
อ่ะ
นี่ล่ะ
มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมหากาพย์ไปถึงตอนไหนแต่ว่าก็ คือสำหรับหนูหนูจบแล้วก็หนูก็ไม่อยากพูดถึงแล้วไม่อยากให้มันเป็นข่าวคู่กันว่าทะเลาะกันว่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่าอายมากเลยนะคะอายเถอะจริงๆ
เออ
ก็เริ่มต้นที่พวกพี่นี่แหละอย่าถามสักทีเนาะ
เออ
เออ อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อย